สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้สวีเดนนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะ วันนี้มาส่งความสุขให้กับทุกๆท่าน เพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์และก็ FC ทุกท่านนะคะ ด้วยดอกไม้ช่อสวยๆที่เห็นอยู่ขณะนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ก็คือวันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ ดอกไม้ช่อสวยๆที่เห็นอยู่ขณะนี้คือ สามีของสะใภ้สวีเดนได้ส่งมาเซอร์ไพรส์ค่ะ สดๆร้อนๆเลยรีบทำคลิปเลยค่ะ ข้อความก็เขียนว่า Happy Valentine's Day Älskling ก็แปลว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับที่รักประมาณนี้ค่ะ หวานๆหน่อยเนาะในวันวาเลนไทน์ แล้วก็จะมีกล่องรูปหัวใจ ติดมาด้วยหนึ่งกล่องนะคะ มาพร้อมกับดอกไม้ช่อสวยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่ามีอะไรนะคะข้างใน ก็จะเป็นลูกอมเยลลี่รูปหัวใจนะคะ เหมือนทุกๆปีค่ะ นี่นะคะ น่ารักตะมุตะมิเลยค่ะ แสดงความรักกันนิดๆหน่อยๆเนาะไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันวาเลนไทน์ค่ะ แต่ก็เนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษวันแห่งความรัก สามีของสะใภ้สวีเดนจะทำงานต่างประเทศนะคะ เขาอยู่อีก ซีกโลกหนึ่งเลย เขาก็จะส่งความรักหรือแสดงความรักความคิดถึงเราด้วยส่งดอกไม้ช่อสวยๆมาพร้อมกับ กล่องรูปหัวใจที่มีลูกอมเนาะ เป็นเยลลี่ แสดงความรักความคิดถึงถึงเราจะอยู่กันคนละซีกโลกแต่ความรักของเราไม่มีวันจืดจางนะคะ สะใภ้สวีเดนก็ขอส่งมอบความรัก ให้กับทุกๆท่านด้วยดอกไม้ช่อสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านและ FC ทุกๆท่านค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่าน ขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ โดยเฉพาะช่วงโควิดเป็นช่วงที่ ทุกๆคน อยู่ในสถานการณ์ที่ ค่อนข้างย่ำแย่ แต่ก็ ถ้าเรามีความรักให้กันซึ่งกันและกันต่อสู้ไปด้วยกันนะคะ ความทุกข์และหรืออุปสรรคทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ นะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกๆท่านละกันนะคะ ส่งมอบความสุขนี้ แล้วก็ดอกไม้ช่อสวยๆนี้ให้กับทุกๆท่านเลยค่ะ Happy Valentine's Day ค่ะทุกท่าน สะใภ้สวีเดนก็มาส่งความสุขให้ทุกท่านประมาณนี้เนาะ ให้ได้สดชื่นกันชมดอกไม้สวยๆ ในวันหยุดในวันพักผ่อนก็คือวันอาทิตย์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 นั่นเองค่ะ แล้วก็พร้อมด้วยกล่องหัวใจลูกอมหวานๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ